นะครับ Inside Asia เนี่ยเรามาอัปเดตกันต่อนะเมื่อกี้ได้บอกไปแล้ว
ค่ะ
หนุ่มทักกี้
ใช
นะครับถ้าเกิดย้อน่กลับไปสมัย <laughs> โอเคนะครับก็จะเป็นเรียกว่าเป็นนักแสดงที่โอ้โหมากฝีมือก็เป็นนักร้อ
สมัยอะไรจ๊ะ เป็นนักร้องที่น่ารักคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ถ้าใครไม่ทันทันสิ
งนะครับ ทาน
คือช่วงที่แต่ก่อนเนี่ยญี่ปุ่นเขาบูมมากนะตอนที่แบบ
ครับ สมัย J-pop
สมัย J-pop อย่างเงี้ยเนี่ยทักกี้เขาก็เป็นนักร้องวัยรุ่นอยู่จอห์นนี่จูเนียร์อุ้ยดังหน้าตาน่ารัก
ครับ นะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแสดงละครเวทีด้วยนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมาแสดงที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะครับในครั้งนี้เนี่ยก็จัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ครับ
ค่ะ
海外にどんどん発信していけるような
ฮิเดอากินะครับทากิซาวะหรือว่าทักกี้ก็เตรียมจะจัดแสดงละครเวทีนะครับที่มีชื่อว่าทากิซาวะคาบุกิที่ประเทศสิงคโปร์นะครับเป็นครั้งแรกเลยโดยก็จะมีการจัดงานแถลงข่าวเมื่อเร็วๆนี้นะครับว่าเนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของทากิซาวะคาบุกิจึงมีการนำการแสดงชุดนี้เนี่ยไปต่างประเทศนะครับเป็นครั้งแรกโดยครั้งนี้เนี่ยคือก็จะเกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ก็จะมีการจัดงานแสดงนะครับที่ The Grand Theatre ของ Marina Bay Sands ครับก็จัดขึ้นทั้งหมดเป็นเวลา 6 วันด้วยกันตั้งแต่ 18 ถึง 23 สิงหาคมนี้ครับและนี่นะครับก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่จอห์นนี่ก็บิ๊กบอสใหญ่ของค่ายจอห์นนี่นี่นะครับจะ เปิดการแสดงละครเวทีของค่ายที่ต่างประเทศอีกด้วยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีการเตรียมงานอย่างขมักเขม้นแล้วก็เตรียมทำเพลงใหม่ในภาษาอังกฤษเพื่อที่จะให้เอาใจผู้ชมชาวต่างชาติมากขึ้นครับส่วนนักแสดงที่จะไปร่วมแสดงในครั้งนี้ที่ประเทศสิงคโปร์ก็ยังไม่มีการประกาศออกมาแต่อย่างใดครับ การเฉลิมฉลองการแสดงทากิซาวะคาบุกิที่ครบรอบ 10 ปีนี้นะครับชักกี้ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับโชว์นี้ด้วยก็มีการเริ่มเตรียมงานนะครับในขั้นต้นไปแล้วแล้วก็หวังว่าจะนำเสนอธีมเกี่ยวกับฤดูต่างๆทั้ง 4 ฤดูของประเทศญี่ปุ่นให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันครับซึ่งก็จะมีการนี่เลยครับเป็นการส่งเครื่องทำหิมะไปทางเรือไปถึงสิงคโปร์เลยนะครับแล้วก็จะมีเสื้อผ้า costume ต่างๆแบบจัดเต็มเพื่อโชว์ที่สิงคโปร์อีกด้วยครับ นอกจากการแสดงที่สิงคโปร์แล้วนะครับการแสดงทากิซาวะคาบุกินะครับก็จะแสดงที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยก็จะมีการแสดงขึ้นที่ชินบาชิเธียเตอร์ในโตเกียวตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึง 17 พฤษภาคมครับโดยก็ยังได้ยาบุโคตะนะครับจากเฮเซจัมเนี่ยแล้วก็คิตายามะฮิโรมิสึนะครับแห่งวง Kiss My Foot Shoe นะครับมาร่วมแสดงด้วยครับ
あんまなんか営業で実績上げなそうなサラリーマン。
เป็นไงได้อัปเดตกันไป
โอ้มีหลายคนนะมีจากวงจัมอะไรมาด้วยนะ
เฮเซจัมเป็นไงนี่เขามีการเปลี่ยนแปลงมาเยอะไหม
เยอะเหมือนกันนะคะอย่างแรกเลยคืออ้วนขึ้น มีแก้มเชียว
<laughs> ไม่ก็แบบว่าเป็นมีกินไงคนมีกินนะครับผม
ฮะ
<laughs>